มาดูห้องกันฮะ ที่โรงแรม Amari Phuket ฮะนี่ข้างหน้ามีที่นั่งแบบนี้ด้วยนะครับ เปิด แตะบัตรปุ๊บเปิดเข้าไปชูแวบนะฮะตรงนี้มีสวิตช์แอร์เลยเปิดปิดตรงนี้ครับตรงนี้มีเสียบการ์ดเปิดปิดไฟตรงนี้ได้ เข้ามาปั๊บเจออะไรบ้างโอ้ ด้านซ้ายไม่มีแต่มีด้านขวานี่ฮะนี่มี pantry นะฮะจะมีเตานะฮะเป็นแม่เหล็กเตาไฟฟ้าแม่เหล็กแบบนี้ใช้งานได้แล้วมีตู้อบด้วยเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยย่อ เปิดยังไงอ่ะเขาเปิดยังไงอ่ะมันใช้ได้แหละนี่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 ไมโครเวฟฮะไม่ใช่ตู้อบไมโครเวฟนะ นี่มีก๊อกน้ำนะนี่แบบนี้ เปิด แบบนี้โอ้โห ในตู้มีอะไรมีถังขยะมีอุปกรณ์ทำความสะอาดข้างใต้นี้มีเขียงเรียกว่ามีอุปกรณ์ทำกับข้าวได้ เปิดอันนี้โอ้โหนี่เป็นไงครบ นี่ไงโอ้โหกินข้าวตรงนี้ได้เลยข้างล่าง มีกระทะให้ด้วยป่ะโอ้โห ขึ้นมามีดูดคงดูดควันให้เรียบร้อยนะเปิดนี้มีแก้วไว้ให้มีอันนี้โอ้โหมีปิ้งขนมปังด้วยมีถ้วยเลยไหมมีกระติก น้ำแข็งนะข้างบนมีจานชามให้นะฮะครบมีแก้วให้แก้ววงแก้วไวน์เหยือกอะไรมีให้ครบนะตรงนี้มีโทรศัพท์ให้มีโคมไฟมีโซฟาให้ตรงนี้ครับมีทีวีให้ตรงนี้ครับมีลิ้นชงลิ้นชักให้เรียบร้อยแต่ว่าไม่มีอะไรข้างในนะครับช่างมันนะฮะ โต๊ะ กินข้าวตรงนี้มีอาหารตรงนั้นให้ตรงนี้กินได้หมดเลยนะครับฟรีทั้งหมดนะฮะนี่ รวมไปในค่าห้องเรียบร้อยแล้วนะฮะเข้ามาห้องอ่ะห้องนี้มันปกติมันต้องปิดแบบนี้ ฟ้าพอเปิดมาฟู่เจอห้องนอนฮะ ห้องนอนอันนี้เป็น king size นะครับแล้วก็ มีทีวีให้อีกในห้องอีกหนึ่งเครื่องนะมีข้างใต้มีอะไรไหมไม่มีนะ โอ้ข้างข้างนี้ มีชั้นวางของอะไรได้นะครับ มีตัว เซฟให้นะครับมีไดร์ให้มีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นข้างในมีชุดให้อันนี้ เป็นชุดที่ทางทีมงานเตรียมไว้ให้นะฮะนู่นมีให้มีร่มมีร่มมีรองเท้าฟลิปเปอร์ให้นะครับมี นี่แบบนี้เลยแล้วมาดูห้องน้ำ โอ้โห นี่ อธิบายยังไม่ถูกเลยอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรมีครบนี่ น่าจะเป็นพวกแปรงสีฟันอะไรพวกนี้นะโอ้โหอิมิตี้ เพียบนะนี่ แล้วมีอะไรอีก อันนี้มีส้วมแยกไว้ข้างนอกครับมีที่ฉีดตูดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มี อาบน้ำนะแล้วมี shower ด้านบนด้วยโอ้โหนี่นะครับและไฮไลท์สุดของ ห้องนี้ก็คือ ไปดูกันเปิดม่านมาปัง นี่ครับวิวด้านนอกครับ ของโรงแรม Amari นะถ้าห้องด้านหน้าจะเห็นชัดกว่านี้นะผมอยู่ด้านบนนะอาจจะไม่ค่อยชัด นี่นี่เป็นไงเป็นไงมองวิวพระอาทิตย์ตกตรงนี้เลยนะครับนี่คือห้องในโรงแรม Amari Phuket ฮะ